สวัสดีค่ะข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กคศ Let's Listen ซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำในทุกวันศุกร์โดยกลุ่มประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่สำนักงานกคศ.กระทรวงศึกษาธิการซึ่งจะได้นำข้อมูลข่าวสารสาระความรู้และความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ.มานำเสนอค่ะ ดิฉันนางสาวรพีพันธ์จวงถาวรนักประชาสัมพันธ์ดำเนินรายการ สำหรับวันนี้ดิฉันมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของสำนักงานกคศ.มานำเสนอสู่คุณผู้ฟังทุกท่านโดยสำนักงานกคศ.ได้ดำเนินการประกาศรับสมัครคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปีพุทธศักราช 2563 ดิฉันจึงขอนำเสนอสาระความรู้แก่ผู้ที่สนใจสมัครเข้ารับการคัดเลือกว่าจะต้องมีคุณสมบัติและเตรียมตัวอย่างไรจึงจะสามารถเข้ารับการคัดเลือกเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มาพอสังเขปดังนี้ค่ะ 1. เป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. ดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามาแล้วไม่น้อยกว่า1ปีและรับเงินเดือนไม่ต่ำกว่าขั้นต่ำของอันดับคศ. 4 ผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีวิทยาฐานะไม่ต่ำกว่าวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ ตำแหน่งอื่นที่กคศ.เทียบเท่า 3. มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา 4. ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการบริหารการประถมศึกษาหรือการบริหารการมัธยมศึกษาแล้วแต่กรณีมาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีโดยในวันที่เข้ารับการคัดเลือกผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกต้องจัดเตรียมเอกสารหลักฐานในการสมัครให้ครบถ้วนตามประกาศรับสมัครคัดเลือกเพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการตรวจสอบเอกสารและการสมัครค่ะสำหรับการคัดเลือกในครั้งนี้แบ่งหลักสูตรการคัดเลือกออกเป็น3ภาคด้วยกันค่ะได้แก่ภาคกความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการบริหารงานในหน้าที่การวิเคราะห์กฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานและการนำไปใช้จำนวน100คะแนน ภาคขความสามารถทางการบริหารจำนวน100คะแนนได้แก่ 1. ประวัติและประสบการณ์ทางการบริหารโดยจะประเมินตามตัวชี้วัดและองค์ประกอบการประเมินที่กำหนด ซึ่งจะพิจารณาจากเอกสารหลักฐานที่ผู้เข้ารับการคัดเลือกได้รายงานและนำมายื่นในวันสมัคร 2. ผลงาน โดยจะประเมินจากบทสรุปของนักบริหารเกี่ยวกับผลงานที่ประสบความสำเร็จที่ผู้สมัครเข้ารับการคัดเลือกได้รายงานและนำมายื่นในวันสมัคร ภาคคความเหมาะสมกับตำแหน่งจำนวน100คะแนนได้แก่ 1. วิสัยทัศน์และแนวทางการพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน 50 คะแนน โดยจะประเมินตามตัวชี้วัดและองค์ประกอบการประเมินที่กำหนด ซึ่งจะพิจารณาจากเอกสารหลักฐานที่ผู้เข้ารับการคัดเลือกได้รายงานและนำมายื่นในวันสมัคร และ 2. การสัมภาษณ์จำนวน 50 คะแนน รวมเป็น 100 คะแนนค่ะ สำหรับผู้ผ่านการคัดเลือกต้องได้คะแนนภาคกและภาคขแต่ละภาคไม่ต่ำกว่า50%และรวม 2 ภาคไม่ต่ำกว่า60%จึงจะมีสิทธิ์เข้ารับการประเมินภาคค โดยผู้ผ่านการคัดเลือกต้องได้คะแนนภาคคไม่ต่ำกว่า50%และผู้ได้รับการคัดเลือกต้องได้คะแนนรวมในภาคก ภาคข และภาคค ไม่ต่ำกว่า60%ค่ะ โดยผู้ที่สนใจเข้ารับการสมัครคัดเลือกเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2563 สามารถถ่ายสำเนาใบสมัครได้จากแบบใบสมัครที่สำนักงาน ก.ค.ศ. ส่งไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หรือสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงาน ก.ค.ศ. ที่ www.otepc.go.th พร้อมรับรองสำเนาถูกต้องในเอกสารหลักฐานประกอบการสมัครทุกหน้า โดยยื่นสมัครได้ตั้งแต่วันที่ 12-18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ไม่เว้นวันหยุดราชการ ณ ห้องประชุมโกวิทวรพิพัฒน์ ชั้น 3 อาคารรัชมังคลาภิเษก กระทรวงศึกษาธิการ อย่างไรก็ดีขอให้ศึกษารายละเอียดจากประกาศที่ก.ค.ศ.กำหนดให้ชัดเจน และดำเนินการให้ถูกต้องตามที่ระบุไว้นะคะ และนี่ก็คือสาระความรู้ดีๆ ที่สำนักงาน ก.ค.ศ.นำมาฝากข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และคุณผู้ฟังในวันนี้ และในครั้งต่อไป ดิฉันจะนำรายละเอียดสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องใดมานำเสนอนั้น เชิญติดตามรับฟังกันนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมและรับฟังข้อมูลข่าวสาร ตลอดจนความเคลื่อนไหวของสำนักงาน ก.ค.ศ. ผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์สำนักงาน ก.ค.ศ. ที่ www.otepc.go.th ทางเพจ Facebook สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และทางช่อง YouTube สำนักงาน ก.ค.ศ. และที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อรับชมข่าวสารก่อนใครด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
คุณกำลังฟัง ก.ค.ศ. Let's Listen ช่องทางออนไลน์ที่จะนำสาระความรู้ที่เป็นประโยชน์เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษามาพูดคุยกัน